สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับพี่นนท์มีของใหม่มาให้เล่นนะครับผมเป็นโดดร่มกระดาษแบบนี้เลยนี่ เมื่อต้นคลิปนะครับผมพี่นนท์ก็โยนมาให้ดูแล้วนะครับผมว่ามันจะล่อนลงมาแบบไหนนะครับผม อันนี้นะครับผมของเล่นชิ้นนี้นะครับปล่อยมาจากที่สูงๆนะครับผมแล้วเราก็หาอะไรมาถ่วงไว้ตรงนี้นะครับเหมือนคนโดดร่มนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ ปล่อยลงมานะครับผมมันก็จะลงมาเหมือนต้นคลิปที่พี่นนท์โยนมาให้ดูนะครับผมล่อนลงมานะครับเหมือนคนโดดร่มเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราทำการพับครึ่งกระดาษแนวสั้นนะครับผม ปึ๊บ เล็งตรงนะครับแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมทำการเปิดมานะครับ ให้เราพับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับผม ของเล่นโดดร่มอันนี้นะครับผมทำง่ายๆเลยนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะนี้นะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมให้เราเอาไม้บรรทัดนะครับให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดนะครับผมทั้งสี่มุมเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเราจะวัดสามเซนติเมตรนะครับผม นี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สามเซนติเมตรเราทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้เลย โอเคนะครับผมข้างนี้ก็สามเซนติเมตรเหมือนกันนะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับผมปึ๊บ โอเคครับผมพอเราวัดทำสัญลักษณ์ได้ทั้งสี่มุมแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับให้เรานำกรรไกรนะครับผมมาตัดได้เลยนะครับ ตัดตามเส้นเลยนะครับผมแล้วก็ตัดไปถึงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะครับตัดทั้งสี่มุมเลย โอเคนะครับผมพอเราตัดแบบนี้ได้ทั้งสี่มุมแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรานำกาวนะครับเป็นกาวแบบไหนก็ได้นะครับผมกาวเหลวกาวแท่งกาวหลอดนะครับผมได้หมดเลย จากนั้นนะครับผมให้เรามาทา แบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เราไขว้กันแบบนี้นะครับปึ๊บไขว้แล้วก็ติดนะครับผม ก็บีบปึ๊บนี่จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ อีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับผมทั้งสี่มุมนะครับ ปึ๊บนี่ โอเคแล้วเราก็ไขว้ติดแบบนี้นะครับผมปึ๊บ นี่นะครับผมพอเราติดสองข้างแนวยาวแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับก็แนวสั้นนะครับผมแนวสั้นก็เหมือนกันนะครับ เราจะทากาวด้านซ้ายมือนะครับผมทากาวด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับไขว้มาแบบนี้เลยปึ๊บแล้วก็ติด บีบนะครับ ปึ๊บนี่ โอเคนะครับผมก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันสุดท้ายเราก็ติดเหมือนเดิมเลยนะครับผม ไขว้ติดปึ๊บ นี่ตอนนี้เราก็ได้ตัวร่มแล้วนะครับผมนี่แบบนี้เลยเห็นไหม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะตัดกระดาษเป็นเส้นยาวๆนะครับสี่เส้นเราก็จะมาติดสี่มุมแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมขั้นตอนตัดเส้นกระดาษยาวๆนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาอีกหนึ่งแผ่นนะครับผมทั้งหมดเราจะใช้สองแผ่นนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานำกรรไกรมาตัดนะครับ เส้นในลักษณะนี้นะครับผมไม่ต้องใหญ่เกินไปนะครับความกว้างก็ประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ตัดตามความยาวกระดาษ เอ สี่ เลยนะครับปึ๊บนี่นะครับผมให้เราตัดแบบนี้นะครับผมทั้งหมดสี่แผ่นนะครับโอเคนะครับผมพอเราตัดกระดาษได้สี่เส้นยาวๆแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาตัวร่มเรามาเลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราจะใช้เทปใสนะครับในการติดนะครับ เราก็เอาเทปใสมาประมาณนี้เลยนะครับผมติดกับเส้นกระดาษนะครับจากนั้นนะครับผมเราจะติดทั้งสี่มุมของร่มนะครับติดเข้าไปแบบนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ข้างๆก็พับติดแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่เราจะติดในลักษณะนี้นะครับผมทั้งสี่มุมเลย ปึ๊บนี่นะครับผมตอนนี้ก็ติดครบทั้งสี่เส้นก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนี่โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาฝาน้ำอัดลมมานะครับผมนี่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผม ให้เราเอาเทปใสมาติดเหมือนเดิมนะครับ ให้เรานำเทปใสมาติดตรงนี้นะครับผมปึ๊บนี่ เราก็ดูเล็งเล็งให้ตรงนะครับผมมุมไหนมุมมันนะครับผมนี่แบบนี้เลย เราก็จะมาติดแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่ นี่ติดในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมให้มันตรงกับมุมนะครับนี่ให้มันตรงกับมุมกระดาษนะครับผมนี่ในลักษณะแบบนี้เลย โอเคนะครับ ทำการติดทั้งสี่มุมเลย นี่นะครับผมอันต่อไปเราก็จะติดตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ก็จะติดในลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม โอเคนะครับผมอันสุดท้ายนะครับนี่เราก็จะติดทั้งสี่มุมเลยนะครับผมเห็นไหม จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมของเล่นอันใหม่ของเรานะครับเป็นโดดร่มกระดาษนะครับผม เราสามารถปล่อยจากที่สูงๆแล้วก็ปล่อยลงมานะครับหรือว่าที่ลมแรงๆนะครับผมที่ลมพัดแรงๆเราก็ปล่อยลมมันก็จะพัดขึ้นไปสูงๆเลยนะครับผม พอปล่อยไปที่สูงๆนะครับผมก็เอาโทรศัพท์อะไรถ่ายไว้ก็ได้นะครับผมสวยๆเลยลอยแบบสวยๆนะครับโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็หาอะไรมาถ่วงตรงนี้หน่อยนะครับผมให้ให้มันมีน้ำหนักหน่อยนะครับพี่นนท์ก็จะใช้ลูกแก้วนะครับผมจะใช้ก้อนหินหรือว่าอะไรก็ได้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่มันก็จะห้อยในลักษณะแบบนี้เลย โอเคครับผมนี่เลยนะครับผมทั้งสองอันนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ